Socialcam YouTube และคนที่เปิดคลิปนี้ดูนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการผ่ากรามนะคะที่ จำ เพื่อนสนิทของ LOOKNAM นะคะ ได้ทำการไปผ่านะคะ ก็จริงๆแล้วจำมีปัญหาในเรื่องของ ฟันล่างไม่สบฟันบน ทำให้อย่างนี้แน่นอนบูลด็อกอะ อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็เลยต้องไปผ่าเพื่อให้ฟันบนสบฟันล่าง แล้วก็คนหลายคนถามมาเยอะมากระหว่างแบบว่าเอ้ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะไหมเปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยว LOOKNAM จะเอารูปให้ดูนะคะ ว่ารูปมันเป็นยังไงเนาะ
และนี่ก็เป็นรูปนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดก็ต้องมีการบิวอารมณ์ให้สนุกสนานกันนิดนึง จะได้ไม่อยู่ในแบบว่าภาวะที่กังวลใจแล้วก็กลัวจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ คนนั่งรอข้างนอกนะคะ ก็ตื่นเต้นใจจดใจจ่อว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่และใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ ออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เชื่อป่าวว่าน้ำตกใจมากคือมันต่างกันไปเลย อันนี้คือถ่ายให้ก่อนเข้าห้องนะคะ แล้วก็หลังออกจากออกจากมาออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บก็เปลี่ยนเลยนะคะ แต่ว่าน่ากลัวนิดนึงนะ จะมีสายเลือดระยงระยาง อันนี้ก็ให้กำลังใจกันเต็มที่เลย ดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า สิ่งที่สำคัญคือกำลังใจเนาะ จำบอกว่าเจ็บปวดระทมมากนะคะ ก็เลยต้องมีไอ้ผ้าขาวๆ คือมันเป็นแบบว่าถุงเขาเรียกว่าไอ้แผ่ไอ้เจลเย็นข้างในอะค่ะ เพื่อประคบไม่ให้มันบวมนะคะ
หลังจากที่ผ่าตัดออกมานะคะ สิ่งที่ เอ่อจะต้องทำนั่นก็คือหยอดน้ำข้าวต้มค่ะ แบบกินได้แต่ของเหลวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคน
นี่เวลาจำไปไหนกับน้ำนะคะ น้ำก็จะกินข้าวส่วนจำก็จะนั่งดูดน้ำผลไม้ปั่นหรือไม่ก็น้ำซุปนะคะ หยอดสลิงแบบนี้ ส่วนถ้าไม่ได้ทานอะไรก็จะเอาแมสปิดไว้ เพราะว่ามันเอาแบบว่ายางรัดฟันไว้นะคะ เขาก็อายนิดนึง
เหลวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนคนป่วยมันก็จะหงุดหงิดใครที่อยู่ด้วยใกล้ๆนี่ก็คือต้องทำใจทำใจทำใจอ่ะเพราะว่ามันกินไม่ได้ปกติเพราะว่าคนแบบกินเยอะกินแบบยัดทุกสิ่ง everything เข้าไปดูมันกิน อืม เยอะแยะกินกระเบลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่กินไม่ได้เลยลองคิดดูว่ามันคงจะอึดอัดขนาดไหน ถ้าใครจะทำต้องแบบ ต้องใจสู้มากอ่ะ เออพูดเลย
และที่สำคัญนะคะ พอหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ก็จะมีอาการบวม ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะอย่างที่บอกว่าขนาดทำจมูกมันยังแบบบวมเลย อันนี้ก็บวมไม่ต่างกันนะคะ บวมมากด้วย อันนี้ก็จะหน้าเหมือนแบบคนอ้วนไปเลยนะคะ ก็ต้องมีการดูแลตัวเอง take care นิดนึง ที่สำคัญก็คือต้องประคบเย็นบ่อยๆ แล้วก็เอ่อรับประทานพวกอาหารที่มันเป็นน้ำอ่ะ ต้องจำใจนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะอยากเนาะ แต่พอออกมาแล้ว LOOKNAM ว่าหลายๆคนคงน่าจะพอใจ อันนี้ดูจากด้านขวาที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้รูปจากด้านบนนะคะ ที่ยังดูหน้าเหลี่ยมๆคางยาวๆอยู่เลย แต่พอตอนนี้ปุ๊บ หน้าดูแบบ หน้าดูเขาเรียกว่าอะไรดูโค้งโค้งกลมๆมนๆดูแบบเกาหลีขึ้นนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ
ค่ะก็ยังไงก็ลองไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าลอง search หาข้อมูลกันให้แน่นอนถี่ถ้วนก่อนเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงซึ่งถ้าจำไม่ทำนะคะมันจะกลายเป็นว่าอีกหน่อยแก่ไปอ่ะมันจะมีปัญหาที่ระบบการได้ยินประสาทคือทุกอย่างอ่ะคือปกติก็เป็นคนประสาทอยู่แล้วนะคะก็เลยจะต้องไปพัฒนาให้มันดีนิดนึงถ้าเกิดไม่ทำเดี๋ยวจะประสาทไปกว่านี้แล้วอยู่ด้วยแล้วก็จะแบบเหมือนหมาบูลด็อก อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบโอ๊ยเหนื่อยอืมเขาผ่าผ่าออกมาแล้วก็ ก็หน้าก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็ยังอุบๆอยู่เพราะว่าถึงเดือนยัง ถึงเดือนแล้วก็มันเป็นผ่าตัดยาขนาดจมูกยังใช้เวลาเลยนึกออกปะแล้วนี่ผ่าแบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรเอากระดูกออกเหรอหรือยังไงอะเธอก็เป็นขั้นตอนของหมอนะคะแล้วก็เอามาแรกๆนี่คือ เขาพอพอผ่าตัดออกมาเสร็จนะเขาจะเอายางอะ นัดฟันนี่อย่างเงี้ยแล้วก็พูดอะไรไม่ได้เลยแล้วก็แล้วพอพูดไม่ได้กินไม่ได้มันก็หงุดหงิดมันก็ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยใครอยู่ด้วยแล้วแบบประสาทจะกินอืมใครจะทำก็ต้องเลือกคนที่จะอยู่ด้วยด้วยนะกันนะคะว่าแบบเออมันจะแบบอดทนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะนะคะก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะราคาสามแสนห้าหมื่นอันนี้ที่แพงด้วยก็เพราะว่าจำดัดฟันแบบ diamond นะคะก็คือดัดแบบให้มันเข้าก่อนก่อนจะผ่าต้องไปดัดฟันให้ฟันมันเข้าที่เรียงกันก่อนอะไรอย่างนี้ก็ดัดแบบ diamond นะคะใช้งบประมาณมันก็สูงเหมือนกันดัดฟันที่ P Square คลินิก P Square ไปไปหาเอาเบอร์ไปสอบถามก็ได้เพราะแต่ละคนโครงหน้าโครงกระดูกก็ไม่เหมือนกันนะคงบอกไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็ส่วนนายแพทย์ที่ผ่าตัดให้ชื่อนายแพทย์สิริชัยไม่ใช่ไก่ย่างสิริชัยไม่ไก่ย่างอืมลองไป search ดูนะคะเป็นทันตมหิเออเป็นนายแพทย์ทันตมหิดลเก่งมากลองไปดูกันนะจ๊ะ
ซึ่งจำทำนะคะจำทำที่ผ่าตัดที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะแต่ว่านายแพทย์เนี่ยเป็นนายแพทย์จาก ทันตมหิดลซึ่งตึกมันเต็มหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละตอนนั้นทำให้ต้องมาผ่าที่โรงพยาบาลยันฮีแล้วก็ พอผ่าเสร็จปุ๊บก็รักษาตัวแล้วก็หลังจากนั้นดัดฟันต่อก็ไปดัดฟันกับที่คลินิกพีสแควร์เหมือนเดิมค่ะ ก็ ใครอยากถามอะไรถ้าตอบได้ก็จะก็จะตอบนะคะส่วนถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่รู้จริงๆก็ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วมาแค่นี้บาย
สำหรับใครที่อยากจะมีต้นแขนต้นขาเล็กเรียวนะคะ ไม่มีเซลลูไลท์ไม่หย่อนคล้อยนะคะ ไม่มีพุง สามารถใช้สเปรย์ร้อนสลายไขมันค่ะ ไม่ต้องกินยาลดความอ้วนให้มีเอฟเฟกต์โยโย่เวียนหัวต่างๆนานานะคะ แค่เป็นสเปรย์พ่นนะคะ แล้วก็ทาไม่ต้องนวดนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงผลลัพธ์ที่ได้ว่ามันเลิศมาก อันนี้คือเป็นรีวิวจริงๆที่ลูกค้าแบบจาก เอวยี่สิบหกเหลือยี่สิบสองแล้วนะคะ เลิศไม่เลิศก็ลองดูแล้วกันนะคะ confirm ได้จากการที่ดาราเน็ตไอดอลและผู้ที่ใช้จริงมารีวิวให้นะคะ ขอ confirm ว่าผู้ที่ใช้จริงเท่านั้นนะคะ กับสเปรย์ร้อนสลายไขมันนะคะ ขวดเดียวอยู่หมัดค่ะ เปลี่ยนหุ่นเสียเป็นหุ่นสวยได้ภายในเจ็ดวัน หรือใครที่ใช้บ่อยๆก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่บำรุงผิวหน้าใครที่มีปัญหาสิวผิวหมองคล้ำหน้าไม่ติดแป้งนะคะ ใช้เป็นเซตโซดาโฟมและโซดาครีมนะคะ รับรองว่าเลิศอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ลองเข้าไปดูใน ไอ จี Fairy Fanatic นะคะ LOOKNAM พร้อมยินดีและบริการด้วยคุณภาพและใจ confirm นะคะ ใครอยากได้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนนะคะ ที่มีรหัสทุกท่านหรือว่าสนใจอยากมาเป็นตัวแทนเนี่ยก็ไลน์มาตามที่ LOOKNAM ขึ้นให้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ